อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ จริงๆแล้วผมมีข้อมูลทางวิชาการในเรื่องของศาสนาอิสลาม ที่จะได้นำเสนอให้แก่ท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อปัญหาทุกอย่างทุกประการที่ท่านคิดและก็คิดไม่ออกว่าอิสลามมีแนวทางในการแก้ไขอย่างไร ก็อยากจะกล่าวโดยสรุปในเบื้องต้นตรงนี้ว่าอิสลามมีวิธีการแก้ไขปัญหาทุกปัญหาเลยทีเดียว แต่สิ่งที่อยากจะได้นำเสนอสำหรับเทปม้วนนี้สู่การสนใจและก็การศึกษาของท่านทั้งหลายก็คือเรื่องของความตาย ผมเองได้ศึกษาในเรื่องของความตาย ซึ่งทุกชีวิตจะต้องพบกับมันดังอัลกุรอานได้บอกเอาไว้ว่ากุลนัฟซินซาอิกะตุลเมาต ทุกชีวิตจะต้องได้ลิ้มรสจะต้องได้สัมผัสกับความตาย เมื่อไปศึกษาตามตำรับตำราโดยทั่วไปจากหลักการของศาสนาอิสลามพบว่าความตายเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหลือเกิน ในตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมิอราจขึ้นไปบนฟากฟ้าไปพบบรรดานบีทุกท่านในอดีตท่านนบีได้ถามบรรดานบีนบีในอดีตว่ากับดุนยานั้นท่านยังนึกถึงอะไรบ้างเพราะทุกคนผ่านดุนยามาด้วยกันทั้งนั้น ก็ได้รับคำตอบเหมือนเหมือนกันกันกันจากนบีทั้งหลายทั้งมวลนั้นว่า สิ่งที่ยังยังคงจดจำอยู่สำหรับเหตุการณ์ในดุนยาก็คือความเจ็บปวดเหลือเกินในตอนที่ดวงวิญญาณหรือในตอนที่กำลังจะตาย นั่นแปลได้ความว่ามาลิกุลมาได้มาดึงวิญญาณออกจากเรือนร่างของเราซึ่งตรงนั้นเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ็บที่สุดไม่ว่าเจ็บใดๆที่เคยเจ็บหรือมนุษย์เคยเจ็บในโลกจะเจ็บเท่ากับการที่มาลิกุลเมาต์ดึงวิญญาณออกจากเรือนร่างเป็นไม่มี และเมื่อศึกษาดูช่วงตอนที่ท่านนบีกำลังจะจากโลกดุนยาแห่งนี้ไป จำได้ว่าท่านนบีนึกถึงญิบรีลในฐานะที่ร่วมทำงานกันเพื่อศาสนาอิสลามมาโดยตลอด ในตอนที่ใกล้จะตายนบีก็ถามหาญิบรีลอัลลอฮ์ก็ให้ญิบรีลมานั่งอยู่ข้างๆท่านนบีปรากฏว่าญิบรีลไม่ยอมมองหน้าท่านนบีนบีถึงกับถามญิบรีลว่าโอ้ญิบรีลท่านไม่รักฉันแล้วหรือ ญิบรีลตอบว่า คนที่รักกันนั้นจะสามารถมองใบหน้าของคนซึ่งรักหรือคนที่รักในสภาพที่หน้านิ่งคิ้วขมวดอย่างนี้ได้หรือฉันไม่อาจที่จะมองหน้าของท่านได้หรอกโอ้มูฮัมหมัดเพราะขณะนี้มาลิกุลเมาต์กำลังดึงวิญญาณออกจากเรือนร่างของท่านนั่นแปลได้ความว่าเจ็บเหลือเกิน แล้วท่านนบีก็ได้กล่าวออกมาด้วยเสียงอันดังว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อินนะลิลเมาติละซะกะรอต ซึ่งมีความว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ แท้จริงความตายนั้นช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ท่านทั้งหลายครับความเจ็บปวดที่เรามีกันอยู่ในโลกดุนยาแห่งนี้เราเจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้เจ็บตามจุดต่างๆแต่ความเจ็บอันสืบเนื่องมาจากความตายนั้นเจ็บทั้งร่างกายจึงเป็นการเจ็บที่สุดจะกล่าวสุดจะพรรณนาทุกคนต้องสัมผัสต้องลิ้มรสกับความตาย ท่านทั้งหลายครับ มีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เราตะละมุบะฮาอิมมินัลเมาตมายะละมุอิบนุอาดัมมาอะกัลตุมซัมมินฮาซามีมัน ซึ่งมีความว่าหาก สัตว์ต่างๆในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควาย ถ้ามันรู้ว่ามันต้องตาย เหมือนกับที่พวกเราอันได้แก่มนุษย์รู้ ในในที่สุดนบีบอกว่าพวกท่านอันได้แก่มนุษย์เอ๋ยท่านจะไม่มีโอกาสได้กินสัตว์ตัวอ้วนๆเลยไม่ได้กินไขมันของมันเลยเนื่องจากมันรู้ว่ามันต้องตายเนี่ยแม้กระทั่งจะกินมันก็กินไม่ลง แต่นี้เป็นเรื่องน่าคิดว่าเราเนี่ยเรารู้กันว่าเราต้องตายแต่ทำไมทำไมเราจึงไม่เตรียมตัวเพื่อการตาย ชีวิตของเราไม่อยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับสิ่งที่เรา อยู่กับมัน สามอย่างสามประการด้วยกันอย่างที่หนึ่งก็คือเพื่อนที่ได้แก่ พ่อแม่พี่น้อง พรรคพวกเพื่อนเหล่านี้ ก็คือเพื่อนหมายความว่าเมื่อเราตายแล้วก็จะนำเราไปฝังแล้วเขาก็จะจาก กูโบไป เดินทางกลับบ้านไปนั่นเพื่อนประเภทนี้และอีกประเภทหนึ่งก็คือเพื่อนอันได้แก่ทรัพย์สินเงินทองความหมายของคำว่าเพื่อนตรงนี้ก็คือสิ่งที่ให้ความสุขแก่เราได้ทรัพย์สินเงินทองก็ให้ความสุขแก่เราได้แต่นี่แหละครับในทันทีที่เราตายปั๊บทรัพย์สินเงินทองก็กลายเป็นมรดกในทันทีเราไม่สามารถที่จะไปได้นอกจากว่าขายอย่างเดียว ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนทำตัวอหังการแค่ไหนจริงๆแล้วก็เล็กกว่าโลงเล็กกว่ากูโบนะครับนี่คือสิ่งที่จะย้ำเตือนเราและเพื่อนประเภทที่สามก็คืออามัลอิบาดัตก็คือความดีคุณธรรมความดีดังนั้นเราควรจะได้แบ่งเวลาของตัวเรานี้ให้ถูกต้องด้วยกับแต่ละวันนั้นนอกจากจะละหมาดเป็นประจำในทุกวกตีแล้วเราควรจะได้อ่านอัลกุรอานสักวันละหนึ่งจุซุ ควรจะได้ตั้งลีนคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วันละอย่างน้อยหนึ่งร้อยครั้งควรจะกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวันละสักหนึ่งร้อยครั้งควรจะอ่านกุลฮุวัลลอฮ์วันละหนึ่งร้อยครั้งถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยเรามั่นใจได้เลยทีเดียวว่าชีวิตเราหลังจากตายจากโลกดุนยาแห่งนี้ไปแล้วจะเป็นชีวิตที่มีความสุข แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าในวันนี้เราไม่ได้นึกถึงมันไม่ได้นึกถึงความตายชีวิตของเราในแต่ละวันก็คอยแต่นั่งพูดจาในเรื่องทรัพย์สินเงินทองพูดนั่งพูดจาในเรื่องของลูกหลานนั่งพูดจาในเรื่องของสังคมโดยไม่ได้มีการเตรียมเสบียงเพื่อโลกอาคิเราะห์เลยมันเหมือนกับการที่เราจะเดินทางถ้าหากว่าเราไม่เตรียมเสบียงเพื่อการเดินทางในการเดินทางของเราเราก็ต้องได้รับความลำบากแน่นอนดังนั้นอย่ามีชีวิตอยู่ไปวันๆนั่งหายใจทิ้งแล้วก็ทำชีวิตให้ต้องติดลบต้องได้รับโทษจากอัลลอฮ์ด้วยกับการพูดจาเรื่องของชาวบ้านพูดด้วยกับการเป็นห่วงเป็นใยเรื่องของทรัพย์สินด้วยกับการเป็นห่วงเป็นใยเรื่องหน้าตาของตัวเองกลัวจะไม่สวยกลัวจะไม่งาม ครับถ้าหากว่าอาการอย่างนี้เป็นอาการของคนซึ่งยังอายุน้อยๆอยู่ก็ดูน่าจะเข้าท่าเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าอายุเยอะแล้วนี่มันเหมือนกับว่าวันเวลาที่จะอยู่ในดุนยานี่น้อยแล้วแต่ก็ยังไม่นึกไม่นึกถึงความตายนั่นถือว่าเป็นมุซีบะห์นั่นถือว่าเป็นบัลลออันยิ่งใหญ่เลยทีเดียวดังนั้นจึงอยากจะได้บอกกับทุกๆคนครับด้วยความรักและก็ด้วยความปรารถนาดีว่าการลืมความตายนั้นจะทำให้เราลุ่มหลงดุนยามีหะดีษกล่าวว่าวัลกัฟละตุอานิลเมาตตัดอูอิลัลฮิมากีฟีชะฮวาติดดุนยา การลืมการไม่นึกถึงความตายนั้นจะทำให้เราไปลุ่มหลงกระสันสนุกสนานกับเรื่องราวของดุนยาคนที่เป็นมุมินนั้นท่านสามารถพิสูจน์ได้เลยว่าตัวของท่านตัวของเราเป็นมุมินหรือไม่คนที่เป็นมุมินนั้นหะดีษบอกว่าตุฮฟะตุลมุมินีอัลเมาตุรางวัลหรือของขวัญของคนที่เป็นมุมินนั้นก็คือความตาย มีอะไรไหมครับที่เรารักมากกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาจริงๆนะครับ พูดจริงๆพูดด้วยจิตใจพูดด้วยสมองใช่ไหมครับเรารักรักอัลลอฮฺตะอาลามากกว่าสิ่งใด เราอยากจะเจอคนที่เรารักไหมแน่นอนทุกอย่างที่เรารักเราก็อยากจะเจอ วันเวลาที่เราจะได้เจอกับคนที่เรารักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรักอัลลอฮ์โอกาสและวันเวลาที่เราจะได้เจอกับอัลลอฮ์ก็คือวันเวลาที่เราตายจากโลกดุนยาแห่งนี้ไปตรงนี้จึงถือว่าคนที่เป็นมุมินนั้นความตายคือรางวัลอันยิ่งใหญ่ของเขา มุมินหรือมุสลิมที่ถูกต้องนั้น ในการใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาเขาจะต้องไม่ทำให้ใครก็ตามไม่สบายใจกับการพูดของเขาไม่สบายใจกับใบหน้าของเขาไม่สบายใจใจกับอาการของเขานั่นหมายความว่าคนที่เป็นมุมินมันจะต้องเป็นคนที่พูดอะไรแล้วคนอื่นเขาก็สบายใจ ทำอะไรคนอื่นเขาก็สบายใจ จะต้องสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้ว่าตัวเองนี้เป็นคนดี ความหมายของคำว่าตัวเองเป็นคนดีก็คืออยู่กับใครใครเขาก็เห็นว่าเราเป็นคนดีคบกับใครใครเขาก็คบกับเราเนื่องจากเราเป็นคนดีเราเป็นคนปลอดภัยต่อเขานะครับไม่พูดจาให้ระคายหูเขาไม่ทำทีทำท่าให้ระคายตาเขาไม่แสดงอาการไม่ตบตีไม่แสดงอาการมุทะลุให้เขาต้องปริวิตกกับความบ้าความระห่ำของเรานี่คือลักษณะของมุมินหรือมุสลิมที่ดี มีความเป็นห่วงในเรื่องของความตายอ่านหนังสือจากเล่มโน้นเล่มนี้พอมาพูดถึงความตายมาอ่านถึงความตายแล้วแสนที่จะกลัวเหลือเกินมีหะดีษอีกบางบทบอกว่าขอรจารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลัลมัสยิดท่านนบีได้ออกไปยังมัสยิดฟะอิซากอมุนยะตะฮัดดะซูนและนบีก็ได้เห็นคนกลุ่มหนึ่งนั่งกันอยู่ในมัสยิดนั่งคุยกันวะยัดฮะกูนและก็มีการหัวเราะกันด้วย ฟะกอละนบีจึงบอกว่าอุลกุรุลเมาตพวกท่านทั้งหลายจงนึกถึงความตายกันให้มากๆอามาวัลลซีนัฟซีบิยะบิฮิขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าเราตาลามูนะมาอาลัมให้ท่านทั้งหลายรู้เหมือนกับที่ฉันรู้นบีพูดอย่างนั้น เออบรรดาผู้คนที่กำลังนั่งหัวเราะต่อกระซิบกันทั้งหลายสนุกสนานกับเรื่องดุนยาทั้งหลายให้ท่านทั้งหลายรู้เหมือนที่ฉันรู้ ไลตะละมูนะมาอาลัมลาบะฮิกตุมกอลีลันวะลาบะกัยตุมกะซีรอแน่นอนท่านทั้งหลายจะต้องร้องไห้กันมากแล้วก็หัวเราะกันแต่น้อยเท่านั้นเราก็ต้องมาดูว่าชีวิตของเราในแต่ละวันนี้เราร้องไห้กันบ้างหรือเปล่าหรือเรามัวแต่หาเรื่องราวที่จะหัวเราะสนุกสนานถ้าเรารู้เหมือนกับที่ท่านนบีรู้ว่าตายไปแล้วจะต้องไปเจอไปเจอกับอะไรบ้างนี่แน่นอนที่สุดเกือบจะไม่มีโอกาสสำหรับเราเลยในการที่จะหัวเราะต่อกระซิบกันแต่เราจะเป็นคนที่ร้องไห้แล้วก็มีการเตรียมการเพื่อที่จะก้าวเข้าไปสู่วันนั้นด้วยความมั่นใจนั่นก็คืออ่านอัลกุรอานนั่นก็คือละหมาดด้วยท่าทีที่กุศลนั่นก็คือการกล่าวซิกรุลลอฮ์นั่นก็คือการตัสบีฮ์ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับความตายไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเราจะต้องไปอยู่คนเดียวพี่เราน้องเราก็จากเราทรัพย์สินเงินทองก็จากเราสิ่งที่จะตามเราไปไปช่วยเราในยามที่เราว้าเหว่ในหลุมศพก็คืออามัลอิบาดัตเท่านั้นคนดีๆก็หมดแล้วนะครับเขาก็จากเราไปแล้วทรัพย์สินเงินทองก็เป็นของคนอื่นแล้วอีกอย่างนึงเป็นสิ่งที่จะไปช่วยเราได้ก็คืออามัลอิบาดัตซึ่งอามัลอิบาดัตที่ดีก็คืออามัลอิบาดัตที่เป็นจาริยะห์อย่างเช่นใครเขาสร้างมัสยิดใครเขาสร้างโรงเรียนใครเขาทำถนนหนทางเพื่อสาธารณประโยชน์เราก็ไปช่วยเขาไปดูเขาไปสนับสนุนเขาไปบริจาคให้แก่เขาอย่างนี้แหละครับจึงจะถือว่าชีวิตของเราพอจะมั่นใจได้ว่าเราจะมีโอกาสได้รับความรักหรือตายไปแล้วจะมีความสบายใจ แต่ให้เราจริงๆแล้วทำความดีตั้งแต่อ้อนแต่ออกจนกระทั่งตายสมมติว่าเราอายุแปดสิบปี อยากจะบอกกับท่านทั้งหลายว่าความดีทั้งหมดที่ทำนั้นไม่พอเพียงต่อการที่จะได้เข้าสวรรค์นะครับเพราะการเข้าสวรรค์ของเรานี้เราได้เข้าโดยเราะห์มัตโดยริดวานโดยความรักของอัลลอฮ์คุณธรรมความดีที่เราได้ทุ่มเททั้งชีวิตนั้นไม่สามารถที่จะไปซื้อกุญแจเพื่อไขประตูเข้าสู่สวนสวรรค์ได้หรอก ในตอนที่อัลลอฮ์ได้พิพากษาคนคนหนึ่งที่ปฏิบัติดีทั้งอายุดังที่ได้กล่าวไปแล้วถึงแปดสิบทำดีโดยตลอด อัลลอฮ์ตัดสินให้เขาได้เข้าสวรรค์ด้วยริดวานด้วยความรักของอัลลอฮ์คนคนนั้นถึงกับตัดพ้อถามอัลลอฮ์ว่าความดีของฉันทั้งหมดที่ฉันได้ทุ่มเททำนั้นมันไม่พอเพียงหรือต่อการที่จะตัดสินด้วยสิ่งนั้นทำให้ฉันได้เข้าสวรรค์อัลลอฮ์บอกว่านั่นไม่สามารถที่จะซื้อสวรรค์ของฉันได้หรอกความดีนั้นมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสวรรค์ของฉันมีคุณค่ามีคุณค่ากว่าความดีทั้งหมดของชีวิตที่ท่านทั้งหลายได้ทุ่มเทไปมากมายเหลือเกินดังนั้นท่านทั้งหลายครับอย่างไรก็ทำให้อัลลอฮ์รักกับการมีชีวิตอยู่ของเราในวันนี้เราจะต้องพยายามระมัดระวังคิดก่อนที่จะพูดคิดก่อนที่จะทำคิดก่อนที่จะแสดงอาการใดๆและอย่าลืมนึกถึงความตายเยอะๆท่านนบีได้กล่าวเอาไว้อย่างนี้ครับว่าวะกอลัตอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮาท่านอาอิชะฮ์ได้ถามท่านนบีว่ายารอซูลุลลอฮ์โอท่านรอซูลุลลอฮ์ฮัลยะชุรุมาซุฮะดะอะฮัดมีใครบ้างไหมที่จะได้อยู่กับบรรดาซุฮะดะกอละนบีตอบว่านะอัมมีและนบีก็บอกว่ามันยัดกุรุลมัยฟิลเยามิวัลไลละอิชรีนมัรเราะ คือคนที่นึกถึงความตายในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งยี่สิบครั้งขอท่านทั้งหลายได้โปรดนึกถึงความตายกันเยอะๆครับและชีวิตของท่านจะมีความสุขทั้งในโลกนี้และในสัมปรายภพวัลลอฮุมัสอูลอัยยะฮดียนาญะมีอันอิลาสวาอิสซะบีลวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์